อ๋อไม่ครับต้อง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 เข้า สมัครรับเลือกตั้งเขตหกสงขลานะครับ วันนี้ผมมายื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สอบสวนของกกตนะครับ ประเด็นที่ร้องเนี่ยก็คือการปราศัย เหตุเกิดจากการปราศัยบนเวทีของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับ เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ในการปราศัยที่วัดเทพชุมนุมวันที่สิบมกราคมนะครับอันนี้เป็นมูลเหตุของการมาร้องนะครับ อันนี้ผมแบ่ง การร้องครั้งนี้เนี่ยเป็นสองเรื่อง ก็คือในเชิงของกฎหมายที่เข้าข้อกฎหมายแล้วผมก็รู้สึกว่า เอ่อเราต้องในหน้าที่ของเราต้องปกป้อง สิทธิตามกฎหมายของของในฐานะเราเป็นผู้สมัครด้วย แต่ประเด็นอีกประเด็นสำคัญหนึ่งก็คือผมปกป้องศักดิ์ศรี แล้วก็ความเป็นพลเมืองของผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตหกนะครับอันนี้เป็นสองประเด็น มาประเด็นแรกก่อนครับที่ที่ผมยื่นกกตวันนี้ก็เนื่องด้วย ข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสองห้าหกหนึ่ง มาตราเจ็ดสิบสามวงเล็บหนึ่งเรื่องการจูงใจ สัญญาว่าจะให้ประมาณนี้นะครับ ก็ ข้อกฎหมายข้อที่สองที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับเนื่องจากคุณธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรค ในทางกฎหมายเนี่ยเขาเป็นกรรมการบริหารพรรค ซึ่งถ้าเข้าพรบว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับปีหกสิบมาตรายี่สิบสอง ถ้าสอบสวนแล้วอันแรกผิด อันที่สองก็มีผลถึงพรรคเขาด้วย ครับเพราะเพราะว่าเขาเป็นเลขาธิการพรรคเป็นกรรมการ
เราเลือกสส เราเลือกตัวแทนของพวกเรา เราต้องเลือกคนที่มีความพร้อม ถูกต้องไหมพี่น้อง หนึ่งชาติตระกูลต้องดี นั่นคือสีตั้ง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ สองต้องมีตังค์ ไม่มีตังค์เหรอเวลาไปช่วยชาวบ้านสวัสดีครับพี่น้องครับรถไม่มีตังค์ครับพี่น้องเอาไห เอาไหม แต่สวัสดีครับพี่น้องอ๋อพี่น้องเดือดร้อนเลยครับเดี๋ยวโบ๊ทเอานี้ไปใช้ก่อนอย่างนี้ชอบไหม
ตรงนี้
เอาไหม เอาไหม ข้างหลังไปช่วยกันทำมาหากินเลยนะฮะ อย่างนี้
ลูกครับ
ผมคิดว่าไม่แน่ เพราะว่า ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนคนที่มาเลือกตั้งด้วยผมคิดว่าถ้าถ้าผู้ผู้มีสิทธิ์มาใช้สิทธิ์เยอะเนี่ย
ตอนนี้ก็ เราก็ดำเนินการรับเรื่องนะครับ เป็นการรับเรื่องทางธุรการนะครับ แล้วก็ออกใบรับคำร้องให้กับผู้ร้องนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะมีการ ตรวจพิจารณาคำร้องนะครับ ว่า ถูกต้องตามระเบียบของกกตหรือไม่นะครับ แล้วก็จะมีการรายงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับทางกกตกลางทราบนะครับ ส่วนกระบวนการต่อไปถ้าหากว่าเรื่อง ครบถ้วนสมบูรณ์ตามระเบียบนะครับ ก็รับเป็นเรื่องร้องคัดค้านนะครับ แล้วก็จะมีกระบวนการดำเนินการสืบสวนสอบสวนนะครับ
นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็มีการวางแผนเพื่อบูรณาการในการทำงานร่วมกันจากหลายๆทั้งในส่วนของชุด เคลื่อนที่เร็ว ซึ่งในส่วนของชุดเคลื่อนที่แล้วในเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ทางกลุ่มงานสืบสวนสอบสวนได้ชี้แจงนะคะ ในส่วนของข้อมูลเร็วก็ลงพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สิบ สิบ มกราที่ผ่านมา
วันนี้นะครับจนถึงวันเลือกตั้งคือวันที่ สิบหก นะครับ ซึ่งแผนการบูรณาการนะครับเราใช้มาตั้งแต่ในการเลือกตั้งอบจเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม